ตูมกาช่วยนำพาสองเราให้มา
นมัสการครับหลวงตาครับไฟตูมกานี่คืออะไรครับเล่าความเป็น
ไฟตูมกาหมายถึงการที่เราได้นำผลไม้ชนิดหนึ่งมาเจาะแล้วเอาเนื้อในออกแล้วก็จุดส่องทางจากหมู่บ้านเข้ามาในวัดในวันออกพรรษาบางท่านนำมาแล้วก็เอาวางไว้ที่วัดหรือห้อยไว้ตามที่สมควร เมื่อบูชาพระรัตนตรัยเสร็จ แล้วก็นำส่องทางกลับบ้าน นี่เรียกว่าไฟตูมกาเพราะว่าเป็นผลไม้ที่ส่องแสงประกาย เหลืองสวยงามเวลาจุดไฟ
ใจ ผูกกันไว้ด้วยโคมไฟตูม
งานประเพณีจุดไฟตูมกาในช่วงเทศกาลออกพรรษาของจังหวัดยโสธรนะครับ เดิมทีเป็นงานที่ชาวบ้านในชุมชนนะครับ ได้จัดงานประเพณีเพื่อเป็นการบูชาพระรัตนตรัยในช่วงเทศกาลออกพรรษาครับ เพื่อส่งเสริมให้คนได้ปฏิบัติธรรมรักษาศีลและก็นำประเพณีวัฒนธรรมอันดีงามมาพัฒนาอนุรักษ์สืบสานสืบทอดให้คงอยู่อย่างยั่งยืนครับ เพื่อที่จะเผยแพร่ประชาพันธ์ให้เป็นที่รู้จักกันอย่างแพร่หลาย ขณะนี้ก็ได้มีการยกระดับนะครับ เป็นการจัดทั้งในระดับชุมชนและระดับจังหวัด โดยระดับชุมชนจะจัดที่วัดบุรพาบ้านทุ่งแต้แห่งนี้นะครับ และระดับจังหวัดจะจัดที่ที่ว่าการอำเภอเมืองยโสธรจังหวัดยโสธรนะครับ
ออกพรรษาคราใด
ไฟตูมกานี่ทำจากไม้อะไรครับ
น้องจะไปรอบูชา
ทำจากลูกตูมกาตามภาษาของทางราชการก็เรียกว่าตูมกา แต่ตามภาคต่างๆตามภาษาต่างๆก็เรียกไปตามภาษานั้นๆตามภาษาเหนือก็มะตึงภาษาเขมรก็แซบยิงหรืออะไรนี่ไปอย่างนี้แหละ <laughs> แล้วแต่เขาจะอยู่ในท้องถิ่นนั้นๆลูกตูมกานี่คือเป็นผลไม้ชนิดหนึ่งการทำนี้ก็เอามีดปาดปาดออกพอที่เราจะเอาเนื้อในมันออกได้ขูดเปลือกให้สะอาดแล้วก็ล้างให้ดีแล้วก็เจาะเอาเขาเรียกเหล็กซีเจาะแล้วก็เอาเทียนใส่เรืองแสง สวยงามก็เลยกลายเป็นประเพณีได้รับความสนใจปกติแล้วงานจะมีขึ้นอยู่ในวันออกพรรษาคือวันสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ด
ในปีนี้นะครับทางกระทรวงวัฒนธรรมมีนโยบายในการที่จะยกระดับงานประเพณีวัฒนธรรมอันดีงามของท้องถิ่น จึงได้ร่วมกับจังหวัดยโสธรนะครับร่วมกับอำเภอเมืองยโสธรและชุมชนบ้านทุ่งแต้นะครับได้จัดงานประเพณีจุดไฟตูมกาในช่วงเทศกาลออกพรรษาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ โดยได้มีนโยบายในการจัดโครงการเกี่ยวกับงานมหกรรมวัฒนธรรมส่งเสริมการเรียนรู้ด้านศาสนาศิลปะวัฒนธรรมในกิจกรรมสีสันวัฒนธรรม มหกรรมวิถีอีสานสู่การท่องเที่ยวยโสธรนะครับ ซึ่งเป็นการบูรณาการร่วมการจัดงานระหว่างประเพณีจุดไฟตูมกาของจังหวัดยโสธรร่วมกับงานศิลปะวัฒนธรรมของกระทรวงวัฒนธรรมนะครับ ซึ่งกำหนดจัดกิจกรรมในช่วงวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึงวันที่ สอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ที่ว่าการอำเภอเมืองยโสธรนะครับ แล้วก็มีการจัดกิจกรรมในช่วงวันที่ สอง ตุลาคม ถึง สาม ตุลาคม ณ วัดทุ่งแต้แห่งนี้นะครับผม
จากวันพี่มาเยือนเหมือนมีมนต์เสน่ห์ให้คิดถึงตรึงใจ เฝ้ารอพี่กลับมาร่วมในงานสารสืบจุดเทียนโคมตุงกาหน้าใส ใจซื่อสองเราจุงมือเที่ยวชมคืนแสงไฟ น้ำใจ ไทยบ้านก็ยังรักมันรวมสืบสานกันไว้ ออกพรรษาคลาใด น้องจะไปรอบูชาพุทธคุณ ออกพรรษาสัญญา จะรอพี่มาร่วมจุดไฟตูมกา